ในทุกวันที่เร่งรีบ เราต่างค้นหาบางสิ่ง อาจจะเป็นพื้นที่ที่ให้เราได้หยุดพัก เพื่ออยู่กับตัวเองอีกครั้ง ตื่นมาพบกับเช้าที่สดใส ในพื้นที่แห่งความสงบ กับแสงแดดอุ่นๆของวันใหม่ เฟอร์นิเจอร์ออกแบบภายใต้แนวคิดที่เรียบง่าย แต่ใส่ใจทุกรายละเอียด สร้างบรรยากาศให้ทุกพื้นที่ในห้อง รู้สึกผ่อนคลายกว่าที่เคย เฟอร์นิเจอร์ไม้ยางสีธรรมชาติ ช่วยเปลี่ยนมุมมองใหม่ ให้ห้องน่าอยู่ยิ่งขึ้น ดีไซน์โค้งมน สร้างความรู้สึกละมุนทุกครั้งที่ได้มอง นี่แหละความสบายใจที่เรามอบให้กับตัวเองได้ดีที่สุด กับช่วงเวลาแห่งความสุข ขอแค่ความผ่อนคลายกับอาหารมื้อง่ายๆ ได้อยู่กับตัวเองในบ้านที่อบอุ่น แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณได้หยุดพัก AOMORI Series